กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะมีมีดหลวงพ่อเดิมควานช้างนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาชมเล่มแรกกันนะคะ ด้ามรวมฝัก 12 นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็สำหรับพกพานะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลเนาะไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ มีดเล่มนี้มี ความเก่าแก่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รัดด้วยหวายแล้วก็เชือกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ เรามารับชมทางในเนาะเฉพาะใบ7นิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบ7นิ้วเนาะนะคะ กำลังพกพาเลยนะคะ ทุกท่าน เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเอา ใส่กระเป๋านะคะ ใส่กระเป๋าตะพายหรือว่าจะพกพา เอาไปที่ในรถนะคะ ใส่ในรถเก๊ะรถหรือว่าใส่กระเป๋าตะพายคาดหน้าอกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นหนามากเลยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะ ปิดด้วย ทองนะคะ ทุกท่านนะคะ อาจจะเป็น ทองฝาบาทหรือเปล่านะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ลายเสมาใบโพโพเต็มใบนะคะ ทุกท่านมีดยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รอยร่องเลือดรอยเซาะรอยตอกนะคะ กระดูกงูก็สวยงามมากๆเลยนะคะ กระหนกดอกไม้ มีดเล่มนี้เป็นใบเลดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบจะเป็นใบเลดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ร่องเลือดลึกมากเลยนะคะ ร่องเลือดนี้เขาก็จะบอกว่าร่องเลือดตรงนี้นะคะ3ร่องนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ หรือว่าจะโทรตรงก็ได้ค่ะ ทุกท่านโทรตรงหรือว่า หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ เผื่ออยากจะดูวิดีโอเพิ่มเติมให้น้ำวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูก็ได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ พุทธคุณมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเรามารับชมมีดเล่มที่2เนาะด้ามรวมฝัก5นิ้ว15นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบก็9นิ้วเนาะ9นิ้วครึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ มีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ไม้มงคลนะคะ นี่ค่ะรอยลงคาถาอาคมไว้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ รอยจานไว้นะคะ เป็นมีดยุคต้นๆนะคะ เพราะว่าตรงที่รัดไว้นี้ชำรุดนะคะ ทุกท่าน อันนี้ไม่ได้ เขาให้ไปทำขึ้นมาใหม่นะคะนี่ค่ะ ให้ช่างแถวบริเวณวัดเนาะนะคะ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนท่านจะเรียนรู้ วิธีการรัดหวายนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ก็ยังมีอยู่นะคะช่างชาวบ้านเนาะช่างชาวบ้านทำ หวายขึ้นมาใหม่ได้นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยลายกระหนกดอกไม้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยมีดเล่มนี้นะคะ เป็นเงานะคะเงางามแล้วก็ผสมเหล็กน้ำพีนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีมวลสารที่ผสมกันนะคะทุกท่านมีเหล็กน้ำพีเป็นเหล็กอาถรรพ์เป็นเหล็กมีพุทธคุณในตัวนะคะ สันก็ หนามากๆเลยนะคะทุกท่าน ไม่สั่นไม่คอดนะคะ เก่าแบบเดิมๆเลยนะคะทุกท่านถ้าใครดูมีดเป็นนะคะมีดเล่มนี้จะยุบต้นๆนะคะทุกท่าน นี่ค่ะ กระดูกงูก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะลายใช้มือนะคะทุกท่านช่างฉิมช่างสอนนะคะเป็น ช่างคู่บุญคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3นะคะควานช้างด้ามรวมฝัก16นิ้วเฉพาะใบก็10นิ้วนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้มีความสวยงามมีเสน่ห์มากๆนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะสมัยก่อนเนาะ ส่วนมากพรานป่านะคะทุกท่านไม่ว่าพรานป่าหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ปู่บรรพบุรุษของเราเนาะปู่ย่าตาทวดของเรา จะนิยมมีดควานช้างนะคะทุกท่าน มารับชมข้างในกันนะคะ จะนิยมมีดควานช้างนะคะ เดินป่าเดินเขาเดินไปล่าสัตว์หรือไปหาผักหาสมุนไพรตามป่าตามเขานี่ค่ะ ท่านก็จะอธิษฐานจิตแล้วก็พกพาไปด้วยตลอดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดที่ผสมเหล็กน้ำพีเช่นกันนะคะเป็นเงานะคะทุกท่านเป็นมีดอาถรรพ์เป็นมีดศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหล็กน้ำพีนี่ก็ มีพุทธคุณในตัวนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนเนาะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะมีดเล่มนี้นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะขึ้นป่าขึ้นเขาก็ปราบพวกผีปีศาจผีเปรตผีตะเวสีผีเล่ร่อนนะคะทุกท่านวิญญาณที่เล่ร่อนเนาะ จะ อยู่ตามป่าตามเขาหรือว่าสมัยก่อนนะคะทุกท่านค่ะ จะมี สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะนะคะ เรามาชมมีดเล่มที่4นะคะทุกท่านด้ามรวมฝัก19นิ้วนะคะ เฉพาะใบก็12นิ้วนะคะมีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีดควานช้างใหญ่นะคะ ก็จะรัดนี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น เงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปะตังนะคะที่กลั่นรัดนี่ค่ะมวลสารท่านจะบรรจุเข้าไปตรงนี้นะคะทุกท่านมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ไม่ว่าผมหลวงพ่อนะคะที่ท่านปรงตรงวันพระนะคะทุกท่านเลยค่ะทุกอย่างที่จะผสมมวลสารก็จะอยู่ตรงนี้นะคะทุกท่านเลยค่ะตรงกลั่นนี้นะคะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะทุกท่านตรงนี้นาคแล้วก็ตรงนี้เป็นเงินค่ะแหมนี่เป็นเงินนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะมีพุทธคุณในตัวเนาะนะคะ นี่ค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะงาก็จะฉ่ำมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ แล้วก็มีความสวยงามมีใหญ่นะคะ ทุกท่านใหญ่ยาวมากๆเลยนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คอนมีดก็สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะนี่ค่ะลายสิง ลาย ยันตรีนะคะ ทุกท่าน ลายยันตรีสิงเหนะคะนะคะ มีพุทธคุณนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย มีพุทธคุณสูงส่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนะโมพุทธายะนะคะ ทุกท่านลอยลงคาถาอาคมไว้เต็มใบเลยนะคะ ลายยันตีสิงเหนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะท่านใดมองหาอยู่นะคะ สนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ มาพูดคุยกันนะคะ ทุกท่าน พูดคุยกันเนาะถามไทยนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ทุกท่านโทรตรงเลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลย ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะ ท่านใดมีธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายหรือว่ามีออฟฟิศนะคะ มีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ บูชาไปติดร้านไว้นะคะ ติดร้านหรือว่าเอาไปติดออฟฟิศนะคะ ร้านค้าร้านขายนะคะ ทุกท่านปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพหรือว่าคุณไสยนะคะ ทุกท่านนะบางครั้งก็อาจจะ มีร้านอยู่ในทางสามแพร่งหรือว่ามีบ้านอยู่นะคะ ทุกท่านต้องบูชามีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านพุทธคุณสูงส่งมากๆศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ไปปกปักรักษาธุรกิจของเราหรือว่าบ้านของเรานะคะ ทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆ ที่กดไลค์กดแชร์น้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ